เพศเนี่ยก็เพศชายนะครับถือว่าจะเป็นเพศที่มีความเสี่ยงต่อการมีอาการนอนกรนมากกว่าเพศหญิงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพศหญิงจะไม่มีภาวะนอนกรนเลยนะครับ แต่ว่าปัจจัยเรื่องเพศเนี่ยทางผู้ชายก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าครับ ปัจจัยเสี่ยงของภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือน้ำหนักตัวนะครับ ในคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะมีภาวะอ้วนเนี่ยก็จะทำให้ช่องอ่าทางเดินหายใจมันมีช่องทางเดินที่แคบนะครับทำให้มีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะมีภาวะนอนกรนแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับ ปัจจัยที่สองเนี่ยก็คือปัจจัยโครงสร้างทางใบหน้านะครับ ในคนไข้บางคนที่มีภาวะคางสั้น มีลิ้นไก่ยาว หรือว่ามีลิ้นที่โตเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ทางเดินหายใจแคบลงได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำให้มีภาวะความเสี่ยงต่อการมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับสูงขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจัยโครงสร้างใบหน้าเนี่ยบางทีก็จะเป็นปัจจัยทางพันธุกรรมด้วย หมายถึงว่าในคนในครอบครัวที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายก็คืออายุที่เยอะขึ้นนะครับ ยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในร่างกายมันก็จะลดลงรวมถึงกล้ามเนื้อทางเดินหายใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในคนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีภาวะนอนกรนหรือว่ามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับสูงขึ้นด้วยครับ